คณะผู้ จัดโครงการ ผู้บริหารโครงการ ครูบาอาจารย์ ทุกรูป น้องสามเณรที่เข้าร่วมโครงการทุกๆรูป ญาติโยมผู้ปกครองผู้สนับสนุนทุกท่าน วันนี้เราได้ ร่วมกัน เดินมาถึงเป้าหมายปลายทาง แห่งเป้าประสงค์ของพวกเราทุกฝ่าย ในนามของ คณะสงฆ์อำเภอปากช่อง ในนามของวัดคีรีวัน ในฐานะที่ได้ ดูแลเป็นที่ปรึกษาโครงการ ก็ขอชื่นชมยินดี อนุโมทนากับทุกฝ่าย ที่ได้ให้การ สนับสนุน หนุนเสริมโครงการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุ เป้าประสงค์ มีผลสำฤทธิ์เป็นที่น่า พึงพอใจ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการตรงนี้จะเป็นโครงการที่ จะเป็น แบบอย่างเป็นแนวทางให้การ จัดทำโครงการอื่นๆกิจกรรมอื่นๆหรือกิจกรรมอย่างนี้ ได้ รับสาระได้รับประสบการณ์ นำไปใช้ในการทำงานในอนาคตเพื่อประโยชน์ของ ชาติศาสนา และสังคมส่วนรวม สิ่งที่มันเกิดสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยดีก็ด้วยปัจจัย3ส่วน หลักๆนั่นก็คือ ผู้บริหารโครงการ มีความตั้งใจในการที่จะกระทำนั่นก็คืออยากจะทำส่วนที่สอง ผู้ดำเนินโครงการ ไม่ว่าจะเป็น ครูบาอาจารย์ก็ดีพระพี่เลี้ยง เณรพี่เลี้ยง ญาติโยมสาธุชนผู้ให้การสนับสนุนก็ดี อยากจะทำ ประเด็นที่สามสุดท้ายก็คือ ผู้เข้าร่วมโครงการก็คือสามเณรรูปสามเณร มีความ ตั้งใจในการที่อยากจะ เข้าร่วมโครงการด้วย ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ภาษาทางพระพุทธศาสนา แต่ถ้าภาษาของ ชาวบ้านเรารู้กันทั่วไปก็คือว่า ทุกส่วนทั้งสามส่วนมีความประสงค์พร้อมกัน อยู่ในประเด็นตรงที่ว่า เต็มใจทำแข็งใจทำตั้งใจทำเข้าใจทำเมื่อทุกฝากฝ่ายหรือทุกส่วน ดังที่กล่าวมาสามส่วนหลักๆแล้วนี่มีความเต็มใจ ความเต็มใจก็คือความ รักความศรัทธาความมุ่งมั่น เต็มใจนี่แตกต่างจากความว่าอยากมันมีอานุภาพสูงกว่าคำว่าอยาก คำว่าอยากเฉยๆนี่ คำว่าต้องการเฉยๆนี่ มันอาจจะไม่มีพลัง ขับเคลื่อน กิจการงานต่างๆโครงการต่างๆให้มันเป็นไป บรรลุเป้าได้ แต่ถ้าเต็มใจแล้วนี่ มันจะอย่างไรก็ตาม มันก็ พร้อมที่จะขับเคลื่อนพร้อมที่จะทำ พร้อมที่จะดูแล สามส่วนมีความเต็มใจ ในประเด็นที่สองก็คือแข็งใจ คำว่าแข็งใจก็คือมีความ มุ่งมั่น มีความ เด็ดเดี่ยว ปัญหาอุปสรรคน้อยใหญ่มันเกิดมันมี ทุกโครงการทุกกิจกรรมทุกการทำงานมันมีด้วยกันทั้งนั้นแหละ ปัญหาอุปสรรค แต่ว่าปัญหาอุปสรรคไม่ใช่เป็นตัวขวางกั้นจนไม่สามารถจะทำอะไรได้ มันเป็นบทท้าทายให้ทั้งผู้ที่เป็นผู้บริหารโครงการ ผู้ดำเนินโครงการผู้เข้าร่วมโครงการ วัดความสามารถวัดความเด็ดเดี่ยว ว่า มีความพร้อมมีความ เข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวอย่างไร เมื่อแข็งใจแล้วนี่ หนักก็เอาเบาก็สู้ สุขก็ เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจทุกข์ก็ไม่ย่อท้อ ปัญหา มา ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้าน บนด้านไหนก็แล้วแต่ พร้อมที่จะ ทะลุทะลวงพร้อมที่จะทำให้ได้ จึงเป็นผลให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดความภูมิใจร่วมกันนี่คือแข็งใจ ตั้งใจ คำว่าตั้งใจ นั่นก็คือว่า ใจมันมีเป้าหมายอยู่ข้างหน้า เริ่มตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจว่าจะต้องทำโครงการนี้ จะต้องดำเนินงานโครงการนี้ จะต้องเข้าร่วมโครงการนี้ ทั้งสามภาคส่วน เมื่อตั้งใจแล้วเนี่ย มันก็มีจุดหมายเดียวกัน ว่าจะต้องขับเคลื่อนเป็นไปให้ สำเร็จรุ่ร่วงไปให้ได้ คนที่ตั้งใจทำอะไรอะไร ไม่ว่าสิ่งนั้นจะใหญ่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กไม่ว่าสิ่งนั้นจะหนักไม่ว่าสิ่งนั้นจะเบา ไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ในสภาวะสถานการณ์อย่างไร มันย่อมไม่เหลือวิสัยที่จะ เป็นไปได้ เราก็สามารถขับเคลื่อนเป็นไปได้นี่คือความตั้งใจ ขอให้เราได้เอาบทเรียนขอให้เราได้เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้นี่ ทั้งสามภาคส่วนก็คือทั้งผู้บริหารโครงการทั้งผู้ที่ดำเนินโครงการและผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ได้เอาไปเป็นปัจจัยเป็นอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิตในการใช้ในการทำงานในภายภาคหน้า สุดท้ายก็คือเข้าใจ ในการที่จะดูแลเข้าใจในการที่จะ ประคับประคองเข้าใจในการที่จะ ทำงานตรงนี้ ว่าอย่างไรมันจะเหมาะ อย่างไรมันจะควรอย่างไรมันเกิดเป็นประโยชน์ร่วมกัน คนที่มาอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนตั้งแต่2 คนขึ้นไปเนี่ย แน่นอนล่ะถ้าหากขาดความเข้าใจซึ่งกันและกันขาดความเข้าใจในการที่จะ ทำงานร่วมกันเนี่ยมันย่อมที่จะมีอะไรที่เป็น ตัว หยุมหยิมให้หัวใจให้ความคิดมันรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง คนที่ไม่เข้าใจนี่บางครั้งปล่อยงาน คนที่ไม่เข้าใจบางครั้งทิ้งงาน คนที่ไม่เข้าใจบางครั้งถอดใจ บางครั้ง เลิกกิจกรรมเลิกโครงการตรงนั้นไป ระหว่างคัน แต่ว่าด้วยเหตุด้วยปัจจัยที่เรามีองค์คุณด้วยเราทั้ง ฝ่ายทั้งสามฝ่ายดังที่กล่าวมา มีองค์คุณก็คือเต็มใจ ตั้งแข็งใจ ตั้งใจและเข้าใจ งานจึงออกมาสวยงาม งานจึงออกมาเรียบร้อย โครงการตรงนี้จึงเป็นที่ ยอมรับจึงเป็นที่ อนุโมทนาของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นอมนุษย์ ดังที่เคยพูดให้ฟังว่างานอะไรทำแล้วมันเกิดความสำเร็จสำฤทธิ์ผล เกิดความสุขใจเกิดความสบายใจร่วมกันเกิดประโยชน์ร่วมกัน คนทั่วไปก็อนุโมทนา นี่คือที่เป็นอมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ ส่วนที่เป็นอมนุษย์ไม่ใช่คน นั่นก็คือเทวดาพรหม หรือสรรพสิ่งทั้งหลาย คนอนุโมทนาเทวดาชื่นชมพรหมสรรเสริญ มันเป็นประวัติศาสตร์เป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่า ในการที่เราจะได้จารึกจดจำไว้ ผ่านไปในวันข้างหน้าเราก็จะเกิดความภูมิใจร่วมกันว่า มาทำงานในครั้งนี้ ชื่นใจจริงๆสุขใจจริงๆถึงแม้ว่ามองดูคนที่เข้าร่วมจำนวนไม่มากแต่ก็พอเหมาะ25ก็คือ25ศตวรรษพอดี25ศตวรรษก็คือ 2,500 ปีในการผ่านพ้นไปของพระพุทธศาสนาเป็นเลขมงคล เป็นตัวเลขมงคล สิ่งต่างๆสัพพวิชาการ และประสบการณ์ ที่ครูบาอาจารย์ได้ถวายลูกเณรไป ได้แนะนำลูกเณรไปอย่าทิ้งนะลูก เพราะชีวิตของคนไทยชีวิตของชาวพุทธเรา ต้องอยู่กับพระพุทธศาสนาทุก ขณะทุกเวลา ทุกวัน ไปจนถึงกับ วันสุดท้ายที่เราไม่ได้มีโอกาสได้หายใจไม่มีโอกาสได้ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวสลาย สรรพสิ่งที่ก่อร่างให้เป็นรูปร่างของเราเนี่ยกลับไปสู่ธรรมชาติแล้วนั่นแหละ เราจึงจะหมด เราจึงจะ วางภาระ ในการที่จะต้องไม่นำหลักการพระพุทธศาสนาไปใช้เช่นการกราบการไหว้ การ สวดมนต์ไหว้พระ อาราธนาศีล อาราธนาธรรม หรือถวาย สังฆทานถวายภัตตาหาร เราเป็นเด็กเราก็ทำได้ไม่ต้องห่วงเลยไปงานตรงไหน แสดงบทบาทแสดง ศักยภาพ ของความเป็นชาวพุทธของความเป็น พุทธบุตรที่ได้ผ่านการฝึกอบรมบวชเณรแล้ว ในงานไหนเนี่ยดูเลยลูก ถ้าหาคนนำไหว้พระไม่ได้หาคนนำอาราธนาศีลไม่ได้ ถวายทานไม่ได้หนูยกมือเลยไม่เป็นไรครับตา เดี๋ยวผมเป็นต้นเสียงเป็นต้นนำได้ ยกมือเลยนะ ยกมือเลยแล้วก็นำเลยลูกไม่ต้องกลัว นำเลยนำปฏิบัติ ง่ายๆก็นำกราบพระอรหังสัมมาเสร็จแล้วก็ ถ้าจะมีการสมาทานศีลก็มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ว่าติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทิ้งเสียงให้มันคือหน่อย ทุติยัมปี มะยังพันเต ติสรวิสุงวิสุงรักขณสายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปี มะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาอย่างเงี้ยทิ้งเสียงแต่เวลารับศีลนี่ เราฟังเสียงหลวงพ่อหลวงพี่ที่ให้ศีลนะ เสียงเราต้องไม่ดังกว่าหลวงพ่อมีบางงานนี่เสียงไทยยกเสียงมัคคดายกดังกว่าหลวงพ่อ จะต้องลดเสียงเราให้ต่ำกว่า มันจึงจะ เป็นเครื่องบ่งบอกว่า ศิษย์มีครู ศิษย์มีครูย่อมมีอานุภาพ เหมือนกับงูที่มีพิษ งูที่มีพิษใครก็เกรงขามใครก็ เคารพนับถือ ขอให้เรานำเอาไปใช้ไปปฏิบัติไม่ต้องกลัวนะ ก่อนนอน นะอย่าลืมกราบพระ สวดมนต์ก่อนนอนอย่างน้อยสักสามบท สามบทที่เราจำได้ที่เราจำไม่ลืมเลยก็คือนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต้องทัสสะไม่ใช่ตันสะบางคนว่านะโมตันสะไม่ไปตันสะไว้ แล้วน้ำมันจะไหลเข้าอย่างไร นะ ก็ให้ได้เสร็จแล้วก็พุทธังสรณังคัจฉามิสวดอย่างเนี้ย ธัมมังสรณังคัจฉามิถ้าสวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนได้ก็สวด แล้วก็นอน นอนก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขนอนฝันดี ออกจากบ้าน ก่อนออกจากบ้านก็ ไหว้พระสวดมนต์สักบทสองบทมันจะเป็นมงคลปลอดภัย นะลูกนะ ขอให้นำไปใช้ คาถามหาเสน่ห์คาถามหานิยม ที่หลวงพ่อได้เอามาฝากวันนั้นลืมยัง ถ้ายังไม่ลืมลองว่าให้ชื่นใจสัก จบก่อนที่เราจะได้ปิดโครงการแยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่เอา1 2 3เอาจากวัดก่อน วัด
วัดเราจะสะอาดเธอช่วยฉันกวาดฉันก็ช่วยเธอถู
หลวงพ่อรักเราทั้งคู่ บ้านไปที่บ้านบ้านเรา พ่อแม่ ไปที่โรงเรียน
โรงเรียนมันจะสะอาดเธอช่วยฉันกวาดฉันก็ช่วยเธอถู คุณครูรักเราทั้งคู่ ไม่เดินอยู่ฉันถูฉันกวาด
นี่คือคาถามหานิยม คาถามหาเสน่ห์ ไปที่ไหนสวด ท่องบนในใจหรือออกเสียงเสร็จแล้วก็ทำด้วย เป็นคาถามหานิยม นะคาถามหานิยม ได้อยู่กับคนคนปานีอยู่กับผีผีเมตตาอยู่กับเทวดา เทวดาชื่นชมอยู่กับพรหมพรหมสรรเสริญ คนปานีผีเมตตาเทวดาชื่นชมพรหมสรรเสริญสุดยอดแล้ว ศัตรูหมู่มารหนีไกล น่ารัก ทีนี้การไหว้หลวงพ่อยังอยากจะฝากอีกเน่าเนนลูกเนนลองดูที่ลูกเวลาเรานั่งเนี่ยต้องนั่งตัวให้ตรงยืดตัวให้ตรงทั้งเนนเก่าเนนใหม่ ต้องยืดตัวให้ตรงแต่นั่งขัดสมาธิหรือนั่งอะไรก็แล้วแต่ต้องไว้ระหว่างอกอย่างนี้ลูกดูอ้าวเนนหนูเอ้ย มือเราสองมือนี่ต้องมาระหว่างอกอย่าไปค้ำไว้อย่างนี้ลูกมันไม่สวยต้องอย่างนี้ยืดอย่างนี้ มือต้องกางออกแล้วก็ไว้ระหว่างอกแนบอย่างนี้และห้ามไม่ให้เอามาปิดปากห้ามเอามาค้ำคาง นะให้มันตรงกันลูกนี่ระหว่างศอกสองศอกให้ตรงกันอย่างนั้นไม่ตรงกันนะลูกตั้งตัวไม่ตรงเขาเรียกว่าตั้งตัวไม่ตรง อย่างนี้ลูกสวย แล้วก็ไม่ไพศาลกันอย่างนี้นะลูกหนู รูปที่สามแถวนี้ ตั้งตัวตรงนี้ลูกเอาลงมาอย่างนี้นี่เอาลงมาอย่างนี้ลูก ไม่อย่างนี้นะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเครือกล้วย มะเขือ มะเขือห้อย นะถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า ร้านนั่งร้านค่ำถั่วร้านถั่ว ไม่สวยต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้นะลูกอย่างนี้จะนั่งขัดสมาธิหรือนั่งพระเพียบไม่ว่ากันแต่ยืดตัวให้ตรงอย่าไปอย่างนี้ ไม่สวย ไม่เด่น ตัวตรงนั่งตัวตรงๆยืด ยืดนิดนึงไม่ต้องยืดจนเกินไปก็สวยจะมองดูเด่นจะมองดูสวยหนูต้องฝึกใหม่นะลูกเนี่ยมองมาหลวงพ่อเนี่ย หนูตรงนี้ไม่เอาลูกตั้งตรงๆอย่างนี้ อย่าไปค้ำอย่างนั้น โชว์อย่างนี้ นะครับไม่ประสานกันอย่างนี้ ไม่ประสานกันอย่างนี้ ไม่ทำอย่างนี้ ไม่ปิดปากแล้วก็ไม่อย่างนี้ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้แต่นั่งอย่างท่าไหนก็แล้วแต่ ท่าพนมมือต้องลักษณะอย่างนี้ขอฝากไป นะขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ทุกส่วนอีกครั้งหนึ่ง ทั้งส่วนที่เป็นผู้บริหารโครงการผู้ดำเนินโครงการและผู้เข้าร่วมโครงการ ขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุน ญาติโยมที่มีศรัทธาเห็นไหมของฝาก เนน เห็นไหมในทำไมจะเอาไปหมดเนี่ยต้องไปเหมารถมามั้งเนี่ยครูเรียน <laughs> เหมารถเนี่ยอันนี้ที่เป็นส่วนที่ แจกได้เลยเนี่ยส่วนหนึ่งที่เป็นทุนการศึกษาที่ทราบว่าคณะผู้บริหารโครงการ มีพระครูปลัดสราวุธมีพี่มหาบัวตองหลวงพ่อสมหวังพี่สมหวังเขาปรึกษากันแล้วเขาบอกว่า ลูกเณร สวยงามปีนี้น่ารัก นะน่ารักมอบให้เลยเฉพาะเณรใหม่เนี่ยองค์รูปละ 2,000 บาทนะ ฮะ 2,000 บาทจะไปฝากไว้ในธนาคารก็ได้ นะแต่ไม่ควรถือไว้กับตัวนะเอาต้องไปให้พ่อแม่ เป็นทุนการศึกษานะลูกได้ไปโรงเรียนหลายวัน นะ ได้ทุกส่วนเพราะผลแห่งที่พวกเราเต็มใจ แข็งใจ ตั้งใจเข้าใจ ในการมาร่วมโครงการตรงนี้ทำให้ ยังศรัทธาให้เกิดศรัทธาญาติโยมพี่น้อง ศรัทธาจากคนที่เขาไม่ได้มาเห็นตรงนี้แต่เขาเห็นทางเฟซ วัดคีรีประโยชน์ สำคัญก็เป็นศักราชใหม่ ยังไม่มีโครงการตรงไหนจัดโครงการนักเทศน้อย นักเผยแผ่น้อยหลวงพ่อ มีความหวัง ว่าจะมีผู้มาสืบสานต่อยอด ผู้ ประกาศพระศาสนา ถ้าได้ทั้งหมดยิ่งโอ้เป็นบุญถ้าไม่ได้ได้สักหนึ่งก็ยังดี ได้สักสองก็เป็นบุญสามยิ่งเป็นบุญสี่ยิ่งเป็นบุญเพราะเราไม่รู้ว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ ท่านใดจะมีบารมีอยู่จนตรงเป็นสมภารเจ้าวัดเป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง สูงขึ้นไป ไม่มีใครที่จะทำนายได้หรอกถ้าไม่ใช่พระอรหันต์มองเห็น นะหลวงพ่อก็มาจากเป็นเณรน้อยบวชเมื่ออายุ11 12เหมือนกัน ก็ยังอยู่ถึงขนาดนี้ นะอย่างขนาดนี้ หลวงพี่บัวตองหลวงพี่มหาสราวุธพระครูปลัดสราวุธอย่างนี้หลายๆท่าน ก็ล้วนจากเป็นเณรมาก็ต่อยอดนี่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่แน่ ได้หนึ่งก็ยังดี ไม่คิดว่าจะได้ทั้งหมด ได้แค่หนึ่งก็ยังดีเหมือนกับการหาเพชรหาพลอย หาทองนั่นแหละ หาจากไหนหาจากป่าหาจากเขาหาจากโคลนหาจากดิน กว่าจะได้เพชรได้พลอยได้ทองสักนิดหนึ่งนี่โอ้มันยากมันลำบากไม่ใช่ว่าขุดหินขุดดินขุดโคลนมาเป็นคันรถคันรถเป็นกระบุงกระบุงแล้วมันจะเป็นทองเป็นเพชรเป็นพลอยไปทั้งหมด บางครั้งนี่บางวันนี่คนหาเพชรหาพลอยหาเงินหาทอง มันยังไม่ได้เลยสักสลึงสักเฟื่อง อันนี้ก็เหมือนกันจัดมาหลายสิบปี ติดต่อกันมาหลายร้อยรูปหลายร้อยองค์จะ ยังเหลือเป็นผู้ทำหน้าที่ สานต่อพระศาสนา ก็ ดีใจแต่ในปีนี้มองเห็นรูปแบบ ก็สุขใจสบายใจว่าอนาคตน่าจะมี วัดเรา อำเภอปากช่องมีแหล่งให้ โอกาส เณรที่นั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าออกไปแล้วยังไม่มั่นใจว่าจะเรียนจบม.6 มากลับมาลูก มาบวช มาเรียน อำเภอปากช่องมีโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ถึงม.6 ให้เรียนฟรี ค่ารถฟรี เครื่องนุ่งห่มฟรี ที่อยู่ที่อาศัยฟรี หนังสือฟรี ฟรีจริงๆนะ ฟรีจริงๆโรงเรียนที่หนูอยู่ประจำนี่ฟรีอยู่แต่ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายไปโรงเรียนก็ต้องเสียค่ารถเพราะรัฐบาลเขาไม่มีให้ พ่อแม่ต้องหาค่าขนม เนนหนูก็ต้องใช้ เสื้อผ้าเขาให้มาหนึ่งชุด เขาให้มาหนึ่งชุดเหลืออีก2ชุด ก็ต้องหาเพิ่มเติม ถ้าเป็นม.4 นี่ ต้องเพิ่มเติมไม่ต่ำกว่า 4,000 บาท นะ ให้เกิดความพร้อมถ้าม.1 ก็หลักพันเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ฟรี ฟรีถ้าเราไปแล้วไม่มั่นใจว่าจะได้เรียน ต่อหรือมันลำบากพ่อแม่ ก็ มาตรงนี้เณรเรานั่งอยู่ตรงนี้ ก็เรียนหนังสือกันบางรูปจบม.3 ก็ อัธยาศัยในการเป็นเณร ไม่พร้อม อยากจะสึกไปก็สึกไปต่อม.4 บางรูปก็อยู่จนจบม.6 จบไป จบม.6 แล้วยังไม่สึกอยากไปเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยมีวิทยาเขตอยู่มากมาย โคราชเราก็มีวิทยาเขตหลวงพ่อเป็นผู้บริหารอยู่ เป็นผู้บริหารอยู่เป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหาร เกษียณทางสายอาจารย์เพิ่งเกษียณปีที่แล้วแต่ก่อนนี่ก็ทำงานอยู่ตรงนี้เป็นอาจารย์เป็นผู้บริหารมา33 ปี 33 ปี เรียนคณิตวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยกันหมดมีเรียนเหมือนกันหมด มีศักดิ์และสิทธิ์ในประกาศนียบัตรนั้นเหมือนกันทุกประการ จบม.6 แล้วไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยอื่นๆเหมือนกันถ้าคุณมีความรู้ความพร้อมที่จะสอบมีหลายรูปสอบติดหลายแห่งนะติดหลายแห่ง บางรูปไม่ไปละทุนน้อยเรียนมจรเรียนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จบด็อกเตอร์ได้ มีงานทำเช่นเดียวกัน นะฝากไว้เอาละครับก็ในภาคเช้ามีกิจกรรมว่ามอบใบประกาศนียบัตรแล้วก็ ให้หลวงพ่อได้ พูดคุย ในการที่จะปิดปัจฉิมนิเทศหรือปิดโครงการก็ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินมาเห็นว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จผลบรรลุเป้าประสงค์ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ของทุกภาคส่วนดังที่กล่าวมาทุกภาคส่วนอยากจะทำและก็ทำให้เป็นไปในทางเดียวกันจึงเป็นผลสำฤทธิ์ดังที่ปรากฏแก่พวกเราในวันนี้ขอ สรรพสิ่งทั้งหลายที่เราได้ดำเนินรวมกันร่วมกันทั้งทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีล้วนเป็นกุศลที่เกิดขึ้นขอบุญขอกุศลทั้งหลายทั้งปวงจงหนุนเสริมเติมให้พวกเราทุกท่านทุกคนเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานคิดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จตามความประสงค์ของเราทุกคนและขอบุญขอกุศลบารมีธรรมที่เราทุกท่านทุกคนได้ตั้งใจทำบำเพ็ญปฏิบัติจงหนุนเสริมเติมให้คณะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือเป็นผู้ที่ได้ หนุนเสริมเติมจตุปัจจัยกำลังจิตกำลังใจทั้งที่มาร่วมได้และมาร่วมไม่ได้แต่ฝากแรงใจมาฝากปัจจัยผ่านระบบเทคโนโลยีมาเข้าบัญชีธนาคารของวัดและเอามาใช้จ่ายให้เกิดผลสำเร็จในวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีส่วนแห่งบุญ มีส่วนแห่งคุณงามความดีนึกคิดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จกับบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนที่ได้หนุนเสริมเติมให้โครงการสำเร็จลุล่วงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอปิดโครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของคณะสงฆ์อำเภอปากช่องคณะสงฆ์วัดคีรีวันประจำปี 2564 ตั้งแต่บัดนี้และวันนี้ เป็นต้นไป ปิดโครงการ ขอให้ทุกท่านทุกคนได้ชื่นใจร่วมกันเพียงแค่นี้ครับ